ก็ดีใจมากที่ทาง Alba ให้เต้ยได้เป็นแบบหนึ่งในพรีเซนเตอร์คนใหม่ด้วยนะคะ ก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น นาฬิกาก็คือคุณภาพดีมากๆอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อืมตัวนี้
จริงๆก็คือเป็นมาประมาณกี่เดือนแล้วนะลูก
อันนี้ก็คือเพิ่งเพิ่งเพิ่งเป็นเลยค่ะใช่ค่ะสดๆร้อนๆช่วงโควิดเลยค่ะ
อืมอืม เออ
พอได้มาเป็นแล้วมันแบบรู้สึกว่ามันดียังไงเต้ย
ใช่ คือจริงๆเราเต้ยก็เป็นแบบแฟนคลับของแบบผลิตภัณฑ์ของญี่ปุ่นอยู่แล้วค่ะ Alba ก็เป็นนาฬิกาของทางญี่ปุ่นที่แบบคุณภาพดีมากๆอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตัวที่เต้ยใส่อยู่ตอนนี้ก็คือเป็นแบบ
ค่ะ
Thailand Creation ด้วยมีแค่ประเทศไทยที่เดียวค่ะ
อืม อืม
น่ารักมากๆเป็นลายดาวค่ะ ก็ลองลองไปเปิดดูไปหาแล้วก็ไปซื้อจับจองกันได้ค่ะ
เออ จะมีโฆษณา มีแบบ วี ดี อาร์ วี ดี ซี อะไรออกมาให้ดูไหมคะเต้ย
จริงๆ ตอนนี้ส่วนใหญ่เป็นออนไลน์ค่ะ ก็สามารถเข้าไปดูได้ใน alba underscore thailand ค่ะ ในนั้นก็จะมีข้อมูลนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยอยู่หมดเลยค่ะ
อืม
เออก็เรียกว่าโควิดทำอะไรเต้ยไม่ได้เนอะก็ยังมีงานอยู่
เราก็รับงานกันไปค่ะ ก็
เออ
มามาได้อีกนะคะ ได้อีก
เอออย่างช่วงที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะเต้ยคะ
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาของเราเป็นไงบ้างลูก
ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะ ก็ก็โอเคค่ะ เรื่อยๆเลย แล้วก็ทำนู่นทำนี่มีมีหลายอย่างให้ทำค่ะ
อืม
อืม
กับข่าว
อ่ะเข้าเข้า
ค่ะ
ค่ะ
เข้าเรื่องเลยนะคะโอเคค่ะ
ค่ะเข้าเรื่องเลยค่ะ
ค่ะพี่ว่า
อ่ะกับเรื่องเลยค่ะ
ข่าวเออ
ค่ะ
กับเรื่องกับอาเล็กค่ะอยากจะพูดอะไรบ้างคะตอน
ค่ะ ก็เรื่องเต้ยกับเล็กใช่ไหมคะ ก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ไม่ไม่ง่ายสำหรับเราสองคนเหมือนกันค่ะ ก็เป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่ ตัดสินใจร่วมกันไม่มีประเด็นของใครเข้ามาเกี่ยวข้องเลยค่ะเป็นเต้ยกับเล็ก
อืม อืม
ไม่มีมือที่สามแน่นอนค่ะ
อืม
อืมมันก็ก็เสียดายเหมือนกันนะคะ
อืม
กับเวลาที่ผ่านมาก็สามปีสำหรับเต้ยเต้ยก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันก็ไม่น้อยเกินไปที่เราจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งเล็กก็เป็นคนที่น่ารักมากๆอีกคนหนึ่งในชีวิตของเต้ยเหมือนกัน
สาเหตุมันเกิดจากอะไรคะ
เต้ยแต่อืม
คือเอ่อในทุกๆ relationship ของของคนทั่วไปอะค่ะ มันก็จะต้องมีทั้งเอ่อเรื่องที่ดีแต่เป็นความทรงจำที่ดีเราก็อาจจะมีการแบบอาทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง
อืม
ปรับจูนกันบ้าง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อย่างเต้ยกับเล็กอย่างเงี้ยเวลาเราสัมภาษณ์เราก็จะพูดตลอดว่าเรามีหลาย ๆ เรื่องที่เราต้องจูนเข้าหากันใช่ค่ะ
ปรับจูน
เพราะฉะนั้นคือเราก็เลือกที่แบบจะ save อ่า relationship ที่ดีความสัมพันธ์ที่ดีนี้เอาไว้อะค่ะ
อืม
เพราะว่าคือเหมือนแบบเออเราเราเราทำความรู้จักกันมาในในช่วงหนึ่งเนาะสามปี เราก็จะรู้ว่าเออเราเป็นยังไงเราเข้ากันได้เข้ากันไม่ได้แบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
วันนี้มันก็เลยเหมือนแบบ มันก็ต้องใช้ความกล้าหาญในการยอมรับมันเหมือนกัน แล้วก็ตัดสินใจทางนี้ทั้งคู่เหมือนกันนะคะ
อืม
เออ
ที่จะแบบมาทางนี้
ในช่วงก่อนอืมในช่วงก่อนนี้เต้ยลำบากใจไหมก่อนที่เราตัดสินใจว่าแบบอ่ะเราเลือกทางนี้แล้วที่แบบว่าจะไม่ไปต่อกันอะไรเงี้ย
เออ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วอะค่ะสำหรับเรื่องเหล่านี้เนาะคือเต้ยเองก็ก็โตแล้วเนาะก็แบบสามสิบกันแล้วทั้งคู่
อืม อืม
มันก็ไม่ใช่ว่าแบบเราจะตัดสินใจแบบแค่แบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะค่ะมันก็ใช้เวลา เราเรา work on ความสัมพันธ์นี้กันมาค่อนข้างเยอะค่ะคือแบบเราสามารถพูดได้เลยว่าเราจะไม่มีคำว่าเอ้ยลุงนี้ทำอย่างนี้ดีกว่าลุงนี้อย่างนั้นดีกว่า
อืม อืม
เพราะว่าเราสองคนก็แบบ
อืม
ตั้งใจเต็มที่กับกับครั้งนี้ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าการที่เราตัดสินใจทางเนี้ยมันเป็นอะไรที่
อืม
healthy มากกว่าสำหรับเราทั้งคู่ แล้วเราเองก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมีอะไรเราก็ยังยังคุยกันอยู่เสมอ
อืม
ใครใครใครเป็นคนขอถอยก่อนอะ
อืม
อืมอย่างที่บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจของเราทั้งสองคน
ค่ะ
ใช่
อย่างช่วงก่อนอืม
ได้คุยกับอาเล็กไหมครับว่าแบบว่าช่วงที่
อืม
จะออกมาพูดกับสื่ออะไรเงี้ยได้มี
อืม
ค่ะ
การตกลงหรือคุยกันก่อนไหมหรือว่าเต้ยก็ทราบพอๆกับที่คนรู้เลยว่าเต้ยอาเล็กจะออกมาพูดอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ไม่ค่ะ คือเราคุยกันตลอดค่ะ อย่างที่มาเจอพี่ๆทุกคนวันนี้ค่ะ ก็ก็มีการคุยกับเล็ก
อา
อ่า
แล้วตลอด
อา
เพราะว่าเล็กเองเขาก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงเรามากๆเหมือนกัน
อืม
เพราะว่ากลัวว่าจะโดนเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็มีการคุยตลอด คือเล็กก็เป็นแบบผู้ชายคนหนึ่งในชีวิตเต้ยที่ที่เขาก็น่ารักมากๆมากๆคนหนึ่งเลย
อืม
เสียดายเวลาไหมคะสามปีที่ผ่านมา
อืมถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายค่ะ แต่ว่าไม่เสียดายที่เราได้รู้รู้เราได้รักกันและรู้จักกันใช่ค่ะ
อืม อย่างก่อนหน้านี้อาเล็กมีออกอิเวนต์ หนึ่ง อิเวนต์
ค่ะ
แต่ว่าพอมันเป็นช่วงเวลาที่เขาบอกว่า ตอนนั้นน่ะจริง ๆ แล้วคือเขาเลิกกับเราไปแล้ว แต่เขาเลือกที่จะไม่บอกตอนนั้นเพราะอะไรคะเต้ย เหมือนเขายังพูดเกี่ยวกับความรักว่า เออ ยังดีอยู่ ยังอะไรอย่างเงี้ย แค่ไม่มีเวลาให้กัน
อืมคือตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ตอบว่าเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าคือเหมือนจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นมาประมาณสักสามเดือนแล้วค่ะ
เออ
แต่ว่าเราก็ด้วยความที่มันโควิดด้วยเนาะเราก็เราก็ไม่ได้เจอใครแล้วเราก็โดยส่วนตัวเต้ยกับอเล็กแบบเวลาทำอะไรมันไม่จำเป็นจะต้องมาประกาศหรือว่าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะแล้วพอมันถึงจังหวะเหมาะที่มีคนถามพอดีเราก็คุยกันว่าเออเราก็คงบอก
อืม เออ อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เรียกว่าก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องพูด
เหมาะเจาะ
พอดีเนาะ
อืม
ใช่ค่ะก็
อ่า
อืม
ก็ตัดสินใจที่จะตอบทุกคน
อ่า
แต่เต้ยก็ทราบใช่ไหมคะว่าเราก็โดนหนักเหมือนกัน พอเราโสดปุ๊บก็กลายเป็นแบบ อ่ะ แก๊งเพื่อนต่างๆถูกโยงว่า อ่ะ เราเลิกกับอาเล็กเพื่อที่จะไปคบไฮโซอะไรอย่างเงี้ยลูก
เลิกกับอเล็กเพราะว่าจะมามีแฟนไฮโซ
อืมคือประเด็นไฮโซอะค่ะสำหรับเต้ยอะเต้ยไม่รู้ว่าอะไรคือคำจำกัดความของคำว่าไฮโซเนาะไม่รู้ว่าใครอะไรยังไงแต่
อืม
อืม
สำหรับตัวเต้ยเองอะถ้าเกิดว่าเต้ยจะเอ่อทำความรู้จักใครหรือว่าเอ่อจะคบกับใครอะประเด็นที่สำคัญมากกว่าคำจำกัดความนี้มันคือคุณค่าของความเป็นคนของคนคนนั้นมากกว่า
อืม อืม
ว่าเขาเป็นคนยังไงเขามีทัศนคติแบบไหน เราเข้าเราเข้าใจกันไหมเราเข้ากันได้หรือเปล่าไลฟ์สไตล์เราไปด้วยกันได้หรือเปล่า สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่สำหรับเต้ยเต้ยว่าสำคัญกว่านะคะ
อืม
เต้ยมี
อืม
ที่
ความเครียดไหมครับที่โดนกระแสโจมตีอย่างด้านนั้นว่ากลุ่มเราต้องคบไฮโซอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าอันเอาเป็นตัวเต้ยคนเดียวเนาะ
ตัวตัวเออ
อืม
คือถ้าสมมติว่า
อืม
เป็นเต้ยเมื่อสามปีที่แล้วห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคงเครียดแหละแต่ว่าณวันเนี้ยเต้ยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเรารู้ตัวเองดีทั้งคู่เลยนะเต้ยกับเล็กรู้ตัวเองดีว่าเราทำอะไรกันแล้วเราก็
อืม <chuckles> เออ อืม ค่ะ
เราคิดเราตัดสินใจด้วยด้วยแบบด้วยสติของเราแล้วจริงๆเราเราคุยกันแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นอะไรที่ใครจะพูดแบบไหนยังไงไม่เป็นไรคือมันเป็นอ่า
อืม อืม
แล้วแต่เขาอะค่ะใช่
ปล่อยวาง
แสดงว่ามันไม่ได้บั่นทอนเราเลยใช่ไหมคือเราใจเราเข้มแข็งพอ
ใช่ มันก็มีความกังวลนิดนึงนะคะที่ต้องแบบว่าเออมาตอบคำถามหรือว่า
เออ
มาแบบ มีแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราแบบ
อืม
โอเคมากเพราะเรารู้อยู่ว่าเราเราเป็นคนยังไงเราทำอะไรเราที่ผ่านมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเต้ยเครียดไหมครับว่าคนก็จะจับตามองว่าหลังจากนี้เต้ยจะคบใครและจะเป็นไฮโซจริงหรือเปล่า
อืม
เออถ้าสมมติว่ามันออกเป็น
เออ
เดี๋ยว
รูปนั้นขึ้นมามันจะกดดันตัวเราไหมอย่างเงี้ยเต้ยเออ
อืม <chuckles>
เออคือเต้ยรู้สึกว่าตอนเนี้ยเหมือนคนจะมาพุ่งประเด็นไปว่าแบบเต้ยจะต้องเป็นอย่างนี้แน่เลยเป็นอย่างนั้นแน่เลยซึ่งเหมือนแบบโดนทำนายอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออฮะเออ
อืม
แต่ว่าณตอนนี้มันไม่มีใครเข้ามาจริงๆค่ะคือเต้ยไม่สามารถรู้ได้จริงๆว่าในอนาคตอ่ะคนที่เข้ามาจะเป็นใครจะเป็น
อืม อืม
ไม่คำจำกัดความคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจะไฮโซไม่ไฮโซจะเป็นในวงการนอกวงการคือไม่มีทางไม่มีใครรู้แน่ๆแบบอนาคตเราไม่รู้อะ
เออเออ อืม
แล้ว
ค่ะ
ยังไม่มีใครแนะนำอะไรเนาะ
อนาคตกับอาเล็กล่ะครับจะมีโอกาส
ยังยังค่ะ
แล้วอนาคตกับอาเล็กจะมีโอกาสกลับมาเหมือนเดิมไหมครับเพราะหลายๆคนก็เชียร์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมกับเล็กใช่ไหมคะเรื่องอนาคตมันก็เป็น มันเป็นมันเป็นเรื่องอนาคตมากๆเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเต้ยไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าวันหนึ่งจะเป็นยังไงในอนาคตถ้าเกิดว่าเราจะได้กลับมาเจอกันได้กลับมาคุยกันมันก็เป็นเรื่องของอนาคตจริงๆที่
เออเออ อืม
ตอนนี้เราไม่ไม่รู้อนาคตจริงๆค่ะ
เออ
อ่ะขอถามเรื่อง
อ่ะ
เรื่องเรื่องพ่อแต้ว
พ่อของแต้วบ้างค่ะ
พ่อของแต้ว
อืม
อืม
เออพี่แต้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะจริงๆแล้ว
มาตรง
เอ่อเรื่องการสูญเสียมันก็ไม่ใช่เรื่องที่คือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เนาะแต่ว่าอย่างพี่แต้วเองก็คือต้องแบบยอมรับเลยว่าพี่แต้วเข้มแข็งมากๆจริงๆค่ะแล้วก็ก็ดีขึ้นทุกวี่ทุกวันเนาะคุณแม่นิดพี่เต๋าเองก็ก็ดีขึ้นทุกวัน
อืม ค่ะ อืม อืม
ค่ะก็มีไปช่วยงานเรื่อยๆค่ะอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วยค่ะแต่ว่าหลักๆแล้วครอบครัวพี่แต้วได้กำลังใจดีมากๆอยู่แล้ว
ค่ะ
ให้กำลังใจเพื่อนยังไงบ้างคะ
เต้ยเหรอคะ
ให้กำลังใจเพื่อนกันยังไง
เอ่อก็ไปช่วยค่ะไปช่วยงานมีอะไรก็ไปช่วยจริงๆเราไม่ได้มีแค่เต้ยไปช่วยค่ะเจมส์จีก็มีไปช่วยนะคะพี่แดงพี่ออฟแล้วก็พี่ปูปริศนาคือทุกคนพร้อมใจที่จะไปช่วยงานของพี่แต้วกันหมดทุกคนเลยค่ะ
อืม อืม
อย่างก่อน